ในโอกาสนี้นะคะเครื่องสำอาง BSC Cosmetology ได้นำทีมผู้เชี่ยวชาญมาจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับนักข่าวนะคะผู้ประกาศข่าว แล้วก็ผู้แสดงของช่อง 3
งานเนี้ย BSC เขามีการทำทรีทเมนต์ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว พร้อมทั้งนวดหน้าสปามือ อบโอโซน ดูดสิวเซียน ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกากันอีกด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยผิวคุณสาวๆเนี่ยดูสวยใสอ่อนเยาว์พร้อมยกกระชับลดปัญหาริ้วรอยก่อนวัยอีกด้วย ฟังกันว่าหลังใช้แล้วเนี่ยแต่ละท่านรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็ดีค่ะ รู้สึกว่าหน้าสะอาดใสดี อย่างวันนี้นอกจากที่จะทำสปาหน้าแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีตรวจสภาพผิวทั้งก่อนและหลังทำถ้าเราได้มาทำสปาหน้ากับ BSC เนี่ยนะคะ เซลล์ที่ตายแล้วบางทีมันออกไปเราก็จะสามารถบำรุงได้ล้ำลึกขึ้นค่ะ
พอทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเรารู้สึก มันเหมือนบางๆเบาๆนะคะเหมือนกับขี้คงขี้ไคลมันก็หลุดไปแล้วอาจจะมีแบบความใสขึ้นมากระจ่างขึ้นมานิดหน่อยรู้สึกดีค่ะรู้สึกก็ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พบว่าหน้าตัวเองเนี่ยมีสิวเซียนอยู่เยอะ แล้วก็มันยังมีพวกคราบเครื่องสำอางอยู่ เขาก็แนะนำให้ล้างหน้าให้นานขึ้นกว่าเดิม แล้วก็บำรุงให้บ่อยขึ้นกว่าเดิม ใช้เครื่องสำอางดีๆ แล้วก็ให้เวลาในการนวดให้เครื่องสำอางมันซึมเข้าไป วันนี้รู้สึกสิวเซียนออกไปเยอะ แล้วหน้าเบาขึ้นนุ่มขึ้นค่ะ สบายหน้ามากเลย
ฟังสาวๆกันมาแล้ว คราวนี้ไปฟังความรู้สึกจากหนุ่มๆกันบ้างดีกว่าค่ะ
มีความรู้สึกว่าทำแล้วมันสบายหน้า ก็จากที่แบบว่าต้องหลับตาอยู่สักพักใช่ไหมฮะที่เขาทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะตามขั้นตอนเนี่ย พอมาถึงตรงนี้มีความรู้สึกว่า มันสบายดี
ก็ดีฮะรู้สึกแบบว่าตอนที่เขาเอาแมสอะไรมาใส่หน้าครับเย็นๆสบายๆใช่ไหมฮะพอเขาเอาออกรู้สึกสดชื่นสดใสอะไรเงี้ยทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ
แต่งานนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Make Up Artist คนนี้แหละค่ะ ที่จะมาแนะนำเทรนด์การแต่งหน้าให้เข้ากับสไตล์ของ BSC ที่มีมากกว่า 200 เฉดสีเพื่อรับซัมเมอร์นี้
ก็ควรจะนั่งเน้นหนักเรื่องของการดูแลผิวก่อนนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักให้กันแดดนั้นซึมก่อน สีตาก็เหมือนกันทาสีอ่อนๆ เบาๆ เน้นขอบตาดัดมัสคาร่าให้ฟูๆ ให้คิ้วได้รูป ไล้ประกายหน้าให้ดูมีเลือดฝาดขึ้นมานิดนึง พวงแก้มต้องมีเลือดฝาดหน้าดูเงา มีประกายใสดู healthy ลิปสติกก็เป็นเนื้อ gloss เบาๆ ใสๆ และดูเหมาะกับหน้าร้อนไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ
แล้วสาวคนนี้ล่ะคะ จะ มีวิธีการดูแลผิวพรรณยังไงบ้าง
ก่อนออกจากบ้านนะคะ ทุกวันที่สำคัญเลยนอกจากครีมบำรุงปกติแล้วก็ต้องทาครีมกันแดดด้วยทั้งหน้าแล้วก็ตัวค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องใช้ครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพมากๆหน่อยค่ะ
ถ้าสาวคนไหนอยากสวยใสตามสไตล์ BSC แล้วก็เชิญสัมผัสกับนวัตกรรมแห่งผิวใสและสุดยอดเทคโนโลยีได้ที่เคาน์เตอร์ BSC ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ